สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องพี่น้องเอ๋ย บ่าวทองกามาอยู่อโศกนะพี่น้องอยู่สกายวอล์กอโศกนะพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็จะพาชมเบิ่งบรรยากาศ คนพี่น้อง ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ประเทศไทยทุกคนรถก็หลายหลาย คนก็หลายแฮงพี่น้องคนเต็มเลยพี่น้องคนเข้าคนออกนะทุกคนเต็มเลย ว้าว ป๊าดโตพี่น้องคนหลายแฮง หลายอีหลีทุกคน โอ้ยอิหยังสิหลายขนาดนี้เนาะพี่น้องหลายเอาแท้เอาว่า หลายคักหลายแน่ หลายโพดหลายโพ โอ้โหทุกคน มามองนี่มองนี่พี่น้องมองนี่มองนี่โอ้โห ทุกคนเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องบ่าวทองก็สะออนเอาแท้เอาว่าสะออนโอ้โห เบิดแนวสิบรรยายแล้วทุกคนเบิ่งเอานี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ทางนี่พี่น้องเอ้ยจอทีวีจอ แอล อี ดี จอบักใหญ่ๆทุกคน ว้าวก็เฮ็ดอีดีอหลอเด้พี่น้อง มาทางนี้มาทางนี้ทุกคนเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ยผู้ใดว่าประเทศไทยบ่เจริญผู้ใดว่าประเทศไทยบ่พัฒนาเบิ่งเอาทุกคน ป๊า ดทุกคนเอ๋ย เบิดแนวสิว่าเบิดแนวสิบรรยายทุกคนเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ย โอ้โหอิหยังมันสิหลายขนาดนี้วะทุกคน อันนี้คือแยกอโศกมนตรีทุกคน เป็นแยกอโศกนะทุกคน อ๋ออิหยังสิหลายขนาดนี้วะทุกคน มาท้องเห็นก็สะออนดีหรอพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนเดินข้ามถนนพี่น้องทุกคน ป๊าดโอ้คุณ อีหยังมันสิหลายขนาดนี้วะทุกคนเบิ่ง อ่าเส้นขีดเส้นจราจรนะทุกคนอันนี้คือคนย่างข้ามถนนนะทุกคน เบิ่งเป็นระบบระเบียบเด้เวลาเขาจอดรถจอดมอไซค์เนาะทุกคนเบิ่งเอา ป๊าดทุกพี่น้อง ทองสะออนแห้งอีดีพูนเบิ่งรถโอ้ยทำไมมันหลายแห้งอีดี ว้า อิหยังมันสิหลายขนาดนี้วะทุกคน โอ้ โพดโพแล้วพี่น้องเอ้ยประเทศไทย ว้าว นี่เบิ่งตึกตัวนี้นี่พี่น้องเบิ่งตึกตัวนี้นี่ ป๊าดโธ่มีทีวีจอใหญ่ๆทุกคนเลย พู้นน่ะ โอ้โห พูด อ๋อ นี่พี่น้องฝั่งนี้ก็ติดแอกเลย ฝั่งนี้ก็ติด เบิ่งพี่น้องฝั่งนี้ก็หลาย โอ้ น้องเอ๋ย อีหยังมันสิขนาดนี้วะทุกคน หลายแฮงหลายเอาแท้เอาว่า สะออนเด้สะออนหลายพู้นตึกก็มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงตึกงามเนาะพี่น้อง โอ้ประเทศไทย ว้าวตึกมีแต่ทรงงามๆสวยๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ โอ้โธ่ เบิดความบรรยายเลยทุกคนเลยพู้น ความมันหลายนะรถเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอาพู้น โอ้ยทางนี้ทางนี้ก็หลายหลายพู้น พู้น พู้นเบิ่ง แดงหึงเลยทุกคน โอ้โธ่ เบิ่งสกายวอล์กเบิ่งอ่าสะพานลอยข้ามถนนเบื้องนั้นก็หลายหลายเด้อทุกคน คนก็เต็ม โอ้โฮ พี่น้องเอ๋ยอิหยังมันสิหลายขนาดนี้วะ โพดโพเลยเด้พี่น้องเอ๋ย โอ้โธ่ สุดยอดอีหลีทุกคน พู้น โอ้พี่น้องเอ๋ย งามแรงงามหลายงาม พู้น ส่วนทางนั้นก็ ป๊าดโธ่พี่น้อง คนทำไมมันหลายแรงอีหลีอีหลอเดะทุกคน บ่แม่นบ่แม่นเว้าเล่นๆเดะนี่เว้าอีหลีนะ เว้าอีหลีนะทุกคนพู้นรถ โอ้โฮ พี่น้องเอ๋ย ว้าว สุดยอดประเทศไทย นี่พี่น้อง สวนทางนี้ก็ติด ทางนี้ก็รอไฟแดงพี่น้องรอไฟแดง โอ้โธ่ พ่ออีแม่เอ๋ยเกิดมาบ่เคยเห็นรถหลายปานนี้บ่เคยเห็นคนหลายปานนี้ขนาดนี้ทุกคนเอ้ย ขนาดถนนน่ะ ทางก็กว้างกว้างเลยพี่น้องเบิ่งจากเลนนี่นับเอานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเลนนะพี่น้องฝั่งนั้นนะฝั่งนั้นหกเลน โอ้ยความมันใหญ่ความมันกว้างของถนนเนาะพี่น้อง ทางเดียวหกเลนนะพี่น้อง หกเลนเลยนะ โอ้ส่วนฝั่งนี้ก็แดงหึงติดคือกันพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยก เป็นสี่แยกเลยนะทุกคน ป๊าดโธ่ส่วนทางนี้ก็สิไปทางพร้อมพงษ์เนาะ พร้อมพงษ์เนาะทุกคน พู้น คนก็รอข้ามถนนเนาะพี่น้องก็เต็มมีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยทุกคน ป๊าดโธ่บ่าวทองสะออนแฮงอีหลีพี่น้อง อีหยังมันสิขนาดนี้วะทุกคน โอ้โห เรื่องไป โอ้ สุดยอดอีหลี หลายแฮง ไปพี่น้องบ่าวทองก็สิพาทุกคนมาเบิ่งฝั่งนี้เนาะ ว่าฝั่งนี้มันสิเป็นแนวใดโอ้คนก็หลายหลาย ส่วนฝั่งนี้นะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็หลายคือกันติดคือกันพี่น้อง นี่จอทีวี สองสามจอพี่น้องไอ้คนมีแต่จอใหญ่ๆ อ๋อถูกเอาทีวีมาตากแดดตากฝนพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย ส่วนทางนี้ก็สิ อ่า มาทางอันนั้นเด้พี่น้องมาทางอ่า สวนเบญจากิติก็สิไปทางนี้นะทุกคน ไปทางนี้ ถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้อง ป๊า ดคนคนก็ตึก สะออนตึกมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงเนาะทุกคนพู้น ว้า บ่น่าเชื่อพู้นฝั่งนี้พี่น้องเอ้ยฝั่งนี้ก็รถ เต็มคือกันทุกคน ฝั่งนี้ก็เต็มคือกัน ฝั่งนี้จักเลนวะนี่หนึ่งสองสามสี่ฝั่งนี้สี่พี่น้องฝั่งนั้นหก พู้นฝั่งนี้คนก็เต็มพี่น้องเบิ่ง จักเขามาแต่ทางใดทุกคน ว้าว หลายแฮงอีหลี พู้น โอ้มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยทุกคน ป๊า ดโธ่ หลายแฮง หลายคักอีหลีหลอพี่น้องโอ้โห จักเข้ามาได้ทางใดทุกคน โพดโพเลยไดพี่น้องเอ๋ยประเทศไทย ป๊าดโธ่เบิ่งย่านนี้พี่น้องเอ๋ยย่านนี้ย่านนี้ย่านนี้ โอ้โหทุกคนเด้ เบิดแนวสิเว้าเบิดแนวสิบรรยายแล้วทุกคนเอ้ยเบิ่งรถก็หลายคนก็หลายจักมันมาแต่ทางใดเนาะพี่น้อง ว้าวประเทศไทยเบิ่งความเจริญ เบิ่งตึกมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงตึกงามๆเนาะทุกคน แถมยังมีจอทีวีจอบักใหญ่เนาะพี่น้องหลายจอ หลายหน่วยพู้น โอ้โห ว้าวทุกคนทางนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยความมันหลาย อะล่ะส่ำกับ อ่า เหมาะสมเนาะพี่น้อง โอ้ยจักสิเว้าแนวใดดี มันบ่มีแนวสิเว้าเลยพี่น้อง เห็นแล้วก็อึ้งเลยพี่น้องเอ้ยจนตาค้างเลยตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ ท้องพ่อท้องแม่บ่เคยเห็นจักเทื่อคนหลายเนาะพี่น้อง ถ้าก็มาเห็นอยู่ประเทศไทยทุกคนเอ้ยบ่ว่ารถบ่ว่าคนบ่ว่า ตึก โอ้โฮพี่น้องเอ้ยความเจริญความพัฒนา ขนาดกำลังพัฒนานะพี่น้องยังขนาดนี้ถ้าพัฒนาแล้วเนี่ยโอ๊ยบอกว่า แทบสิบ่ได้ แตะฮอดดินพู้นแหละเด้อพี่น้องถ้า ถ้าเจริญแล้วนะ อันนี้กำลังกำลังพัฒนานะนี่ถ้าพัฒนาแล้วนี่โอ๊ยก็บอกว่า แทบสิบ่ได้ย่างฮอดดินพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย อีหลีเลยนี่ ป๊าดโธ่ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศรีลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้แหละเนาะทุกคนถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองศรีลาทุกคนเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ